สวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ session แรกของพี่พีทแนะนำสำหรับงาน Exhibition แล้วก็ทาง Distributor ของ SolarEdge งานอาทิตย์หน้านะครับ ก็มาถึง session ที่ 2 ของวันนี้นะครับ ผมใหม่นะ แนะนำตัว ระบบ Monitoring ของทาง SolarEdge นะครับว่ามันมีข้อดียังไง แล้วก็ จุดเด่นของมันเป็นยังไงนะครับ มัน มีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยว ลองดูกันนะครับ ก็ เริ่มด้วยจุดเด่นของตัวระบบ Monitoring ของทาง SolarEdge นะครับ ก็ หลักๆเลยก็คือ ของทาง SolarEdge เนี่ยจะสามารถ ดูข้อมูลการผลิตได้เป็นรายแผงนะครับ สำหรับข้อมูลการผลิตเนี่ยไม่ได้จำกัดแค่ตัว power ที่แผงหรือว่า energy นะครับ ก็มันจะรวมไปถึง แรงดัน voltage แล้วก็กระแสไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงสถานะการทำงานของแผงณปัจจุบันด้วยนะครับ แล้วก็ ข้อดีถัดมาจุดเด่นถัดมาเนี่ยก็คือตัวระบบ monitoring ของ SolarEdge เนี่ยมันจะอัปเดตข้อมูลเป็นแบบ real time นะครับ ก็คือ เมื่อ ในการทำงานเนี่ยมันก็จะส่งข้อมูลขึ้นไปเก็บไว้บน cloud server นะครับ แล้วเราก็จะสามารถดูข้อมูลของไซต์ได้จากระยะไกลเลย ก็คือสามารถเข้าไปดูข้อมูลของไซต์ได้ผ่านทางหน้าเว็บเบราว์เซอร์หรือว่าผ่านทางแอปพลิเคชัน monitoring ของ SolarEdge ได้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังจะสามารถตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกของไซต์งานได้นะครับ ก็คือ สามารถดู การผลิตของแผงได้ในระดับ รายวันนะครับ ดูได้ทุกแผงเลยนะครับ จะแตกต่างกับ monitoring ของ ยี่ห้ออื่นอยู่นิดนึง ตรงที่ของเจ้าอื่นอาจจะเห็นได้ถึงระดับ string level นะครับ ของ SolarEdge เนี่ยจะเห็นได้ถึงระดับแผงเลยนะครับ ก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังจะมีฟังก์ชันที่เป็น เรียกว่า Analysis นะครับ ก็คือสามารถวิเคราะห์ได้ว่าแผงแต่ละแผงเนี่ยทำงานแตกต่างกันสามารถผลิต ไฟฟ้าเนี่ยได้แตกต่างหรือว่าเหมือนกันยังไงนะครับ แล้วก็ดูลักษณะการทำงานของแผงได้ด้วยนะฮะ แล้วก็นอกจากนั้น ข้อถัดไปก็จะเป็นการ ตรวจสอบความผิดพร่องของระบบได้จากระยะไกลนะครับ อันนี้เนี่ย สมมุติว่าในระบบมี fault เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยกตัวอย่างแล้วกัน สมมุติว่ามีไฟดับขึ้นมาก็ระบบมันก็จะแจ้งเตือนมาว่าโอเค ที่ไซต์มีไฟดับอินเวอร์เตอร์หยุดทำงาน Inverter ทำให้ Optimizer เข้าไปอยู่ที่ Safe Mode Safe DC ก็คือลดแรงดันที่ Optimizer เหลือ 1 โวลต์ ก็คือจะมีอีเวนต์พวกนี้ มีการแจ้งเตือนมาที่ทั้งผู้ใช้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของตัว Monitoring ของ SolarEdge แล้วก็จุดเด่นข้อสุดท้ายเลยจริงๆ อันนี้ ทุกอย่างในระบบ Monitoring ของ SolarEdge เนี่ยเปิดให้ใช้งานได้ฟรี เป็นเวลา 25 ปีนะครับ ก็ 25 ปีเท่ากับระยะเวลาประกันของตัว PowerOptimizer ของทาง SolarEdge นะครับ จริงๆ แล้วหลังจาก 25 ปีเราก็ยังไม่รู้ว่าจะเปิดให้ต่อได้หรือเปล่า แต่ว่าเข้าใจว่าก็คงจะ ถ้าระบบยังทำงานอยู่ก็จะไม่ได้มีการปิดไปนะครับ โอเค ก็ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ สำหรับหน้า monitoring มันเข้ายังไงนะครับ ก็วิธีเข้า monitoring ของ SolarEdge เนี่ยก็คือเข้าผ่านทาง URL นี้นะครับ ก็คือ http monitoring.solaredge.com นะครับ ก็สำหรับผู้ใช้ใหม่เนี่ยก็จะต้องสร้าง Account ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็คือสร้างไซต์งานของเราขึ้นมาที่ในระบบก่อนนะครับ แล้วก็พอสร้างเสร็จแล้วเนี่ย เราเข้ามาเนี่ยเราก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ หน้าแรกของตัว monitoring นะฮะ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็น site list นะครับ site list เนี่ยมันจะเป็นฟังก์ชันที่ทำให้เรา เห็นไซต์งานนะคะอันนี้จะมีประโยชน์มากๆสำหรับทาง บริษัท EPC แล้วก็ทางบริษัทที่เป็น PPA ด้วยนะครับ ก็คือเราสามารถเห็นไซต์งานทั้งหมดที่เราได้ทำการติดตั้ง รวมถึง ไซต์งานอาจจะเป็นถ้าเป็น PPA ก็จะเห็นไซต์งานของลูกค้าที่ซื้อไฟฟ้าจากเราอยู่นะครับ ก็คือเราจะเห็นภาพรวมได้ทั้งหมดเลยว่า แต่ละไซต์เนี่ยมีกำลังผลิตเท่าไหร่ ไซต์เนี่ยทำงานเป็นยังไงมี alert อะไรบ้างนะครับ วันนี้ผลิตไฟไปแล้วเท่าไหร่นะครับ อันนี้เนี่ยจะเห็นทั้งหมดผ่านหน้าแรก ผ่าน site list ที่อยู่ในหน้าแรกของระบบ monitoring นะครับ ถัดมาเนี่ยอันนี้จะเป็นฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาจาก Site List ก็คือ Site Group นะครับ อันนี้ ก็ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า บริษัท PPA หรือว่าบริษัท EPC ก็ตามเนี่ยมีลูกค้าที่เป็นกลุ่มธุรกิจเดียวกัน สมมุติว่าเป็น บริษัทยานยนต์เจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งอย่างนี้มีหลายโรงงานอยู่ ในกลุ่มนะครับ ก็สามารถจับแต่ละโรงงานเนี่ยมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันได้นะครับแล้วเวลาเราเข้ามาดูเนี่ยก็จะมีความสะดวกสบายมากขึ้น ในการดู ตัว site group นะครับ ถัดมาก็
สู้
โอเค เดี๋ยวถัดมานะครับก็จะเป็นหน้า dashboard นะครับ สำหรับตัว dashboard ก็คือพอเราเลือกเข้าไปที่ site นะครับ ที่ site งานที่เรา กำลังดูอยู่นะฮะจากหน้า site list ตะกี้มันจะมี หน้าเราเลือก site ได้เนาะ ก็พอเลือกเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นเป็นตัว dashboard นะครับ ทีนี้ dashboard จะโชว์อะไรบ้างนะฮะ ใน dashboard ของเราเนี่ยก็จะ แสดงถึงภาพรวมต่างๆนะครับรวมถึงสถานการผลิต ที่หน้าไซต์งานนะครับก็สำหรับตัว dashboard เนี่ยก็จะ เราสิ่งที่เราจะเห็นในหน้า dashboard จริงๆเนี่ยก็คือเป็นภาพรวมของ site นั้นๆนะครับ ก็จะมี กำลังผลิตรวมของระบบโซล่านะครับ แล้วก็ ภาพรวมการซื้อขายไฟเพราะว่าอันนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ก็ต่อเมื่อ เราไปติดตั้งมิเตอร์อยู่ที่ จุดซื้อขายนะครับคือจุดเชื่อมต่อที่เป็น จุดที่นำไฟฟ้าเข้ามานะครับก็คือ อาจจะเป็น Zero Export Meter นะฮะอย่างเช่น UMG 104 หรือว่า UMG 511 นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมา โชว์ข้อมูลในระบบ Monitoring ของเรานะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราโซล่าของเราเนี่ยผลิตไฟได้เท่าไหร่แล้วก็มีการนำเข้าไฟฟ้าจากการไฟฟ้าเนี่ยนำเข้ามากี่หน่วยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ถัดมาที่เราจะเห็นได้เนี่ยก็คือตัว performance ratio นะครับ สำหรับตัว performance ratio ความสำคัญของมันเนี่ยจะเป็นส่วนที่ เป็นการประกันของ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทางผู้ติดตั้งหรือว่าบริษัท EPC เนี่ย มอบให้กับทางลูกค้าเป็นการประกันว่า ระบบโซล่าของทางคุณลูกค้าเนี่ย ผลิตไฟฟ้าได้ไม่ต่ำกว่าประสิทธิภาพที่เขารับประกันนะครับก็คือตัว performance ratio เนี่ยแหละ แล้วทีนี้ ทางใน monitoring ของ SolarEdge เนี่ยก็สามารถเช็คตัว performance ratio ได้เลยนะครับว่าระบบของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพการผลิตอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังจะมีทางด้านขวาเนี่ย ของ จอ monitoring ก็จะเป็น สภาพภูมิอากาศที่หน้างานรวมถึงตัว พยากรณ์อากาศในช่วง 3 วันข้างหน้านะครับ แล้วก็ จุด สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวสำหรับการ CSR นะครับ ก็คือเราจะสามารถเห็น ปริมาณคาร์บอนที่ระบบโซล่าเราเนี่ยช่วยลดไปนะครับว่าลดไปแล้วทั้งหมดกี่กิโลกรัมหรือว่ากี่ตันนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ จะมีตัวที่เปรียบเทียบนะครับว่า ระบบโซล่าเราเนี่ยทำงานไปเปรียบเทียบกับการปลูกต้นไม้ไปแล้วทั้งหมดกี่ต้นประมาณนี้นะครับสำหรับหน้า dashboard ก็ ถัดมานะครับจากหน้า Dashboard ก็จะเป็นหน้า Layout นะครับ โอเค เดี๋ยวนะครับ สักครู่นะครับโอเคอ่ะ ถัดมาจาก Dashboard ก็จะเป็นหน้าที่เป็นLayout นะครับ สำหรับหน้า Layout เนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของทาง SolarEdge เลยนะครับว่าเพราะว่า ก่อนตอนที่เราสร้าง site ขึ้นมาเนี่ย เราจะ ทำการออกแบบหน้า Layout ให้เหมือนกับ การวางแผงจริงบนหลังคาของทางลูกค้าเลยนะครับก็คือเราจะวางสมมุติว่าหลังคามีทั้งหมด2ด้าน แต่ละด้านวางแผงลักษณะแบบไหนเราก็จะมาทำหน้า Layout หน้านี้ให้เหมือนกับ การวางแผงบนหลังคาจริงๆของทางลูกค้านะครับ แล้วทีนี้เนี่ย ตอนที่เรา commissioning site นะครับเราก็จะทำการสแกนตัว optimizer นะครับ optimizer ที่อยู่ใต้แผงนะครับก็จะมาปรากฏอยู่บนหน้า layout นี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถเห็นได้แล้วว่า ตำแหน่งของแผงจริงๆบนหลังคาเราเนี่ย มันก็จะมาเหมือนในหน้านี้เราก็จะเห็นการผลิตจริงของแผงบนหลังคาเราว่า แผงตำแหน่งนี้บนหลังคาเราผลิตไฟได้ กี่วัตต์อาวกี่กิโลวัตต์อะไรประมาณนี้รวมไปถึงค่า กำลังไฟฟ้ากระแสไฟฟ้านะครับ แล้วก็มี alert รวมอยู่ในนี้ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังจะเห็นไปถึง ทางฝั่งของอินเวอร์เตอร์ที่เป็น AC ด้วยนะครับ ก็คือทางฝั่ง AC ก็จะเห็นคล้ายๆกันกับ DC คือข้อมูลที่โชว์เนี่ยก็จะมี กำลังไฟฟ้ากระแสแรงดันความถี่ นะครับแล้วก็ alert ต่างๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้า layout อันนี้ก็มีประโยชน์มากๆนะครับ ทีนี้หน้า layout อีกอย่างหนึ่งที่เราจะเห็นได้จริงๆคือสมมุติว่า มีเงาไปบังมีเงาไปตกกระทบอยู่บนแผงบางแผงหรือว่า มีแผงบางแผงเนี่ยที่มันไม่ทำงาน ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามกับแผงนะครับหรือว่ามีฝุ่นไปจับก็ได้ คือเราจะเห็นว่าการผลิตไฟของแผงนั้นนะที่อยู่ในหน้า layout มันจะน้อยกว่าแผงข้างๆ นะครับที่ โชว์อยู่แล้วก็ สิ่งที่เห็นตามมาคือสีของตัวแผ่นโซลาร์เซลล์ในหน้า layout มันจะดำนะครับ มันจะเป็นสีเข้มกว่าสีของแผ่นอื่นๆทีนี้พอเราเห็นปุ๊บเราก็จะรู้ละแผงนี้อาจจะมีปัญหาเราก็จะ สามารถขึ้นไปตรวจสอบแล้วเรารู้ตำแหน่งอยู่แล้วนะครับจากหน้านี้ก็ขึ้นไปดูที่แผงนั้นได้โดยตรงเลย นะครับก็ง่ายมากๆ แล้วก็ ถัดมาเป็นส่วนของ หน้า Analysis นะครับ ตัวฟังก์ชัน Analysis เนี่ย จะเป็นฟังก์ชัน ที่เอาไว้ใช้สำหรับวิเคราะห์ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็คืออันเนี้ย จะสามารถวิเคราะห์ได้ผ่านระบบ Monitoring ของเราเลยนะครับ ไม่ต้องเข้าไปที่หน้างาน ไม่ต้องเข้าไปติดตั้งเครื่องมือวัดพิเศษอะไรเลยนะครับ อันนี้คือสามารถ ดูได้จากระบบของ Monitoring ของทาง SolarEdge นะฮะ สิ่งที่เราจะดูได้ก็คือ จะมีการเปรียบเทียบนะครับ รายแผงราย string แล้วก็ราย Inverter อันนี้จะแบ่งเป็น3เลเวลนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะเปรียบเทียบได้เนี่ยหนึ่งก็คือสำคัญก็คือตัวกำลังไฟฟ้านะครับ ถ้าดูจากตัวรูปที่โชว์อยู่เนี่ย เราก็จะเห็นว่าเราสามารถเอาตัวกำลังไฟฟ้าของแต่ละแผงเนี่ย มาเปรียบเทียบได้นะครับ เปรียบเทียบเป็นช่วงเวลาตามจริงเลยว่าแผงนี้ที่เวลาเท่านี้สามารถผลิตไฟได้เท่าไหร่ นะครับ อันนี้จะเป็นฟังก์ชันที่สะดวกมากๆ แล้วก็สำหรับ จะมีเฉพาะในระบบของ SolarEdge เท่านั้นนะครับ เพราะว่าของเราเนี่ยมีการติดตั้ง Optimizer ไปที่ตัวแผงโซลาร์เซลล์ทำให้เราสามารถเห็นการทำงานจริงๆของตัวแผงโซลาร์เซลล์ได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นยี่ห้ออื่นที่เป็น string inverter เนี่ย ก็จะไม่สามารถทำในส่วนนี้ได้นะครับ ก็ สำหรับ ฟังก์ชันถัดไปเนี่ยก็คือการ เปรียบเทียบพลังงานที่ผลิตได้ในแต่ละช่วงเวลาของวันนะครับ แล้วก็รวมไปถึงค่าอื่นๆ อย่างเช่น กระแสแล้วก็แรงดันไฟฟ้า ก็สามารถดูได้จากหน้านี้เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้จะเป็นฟังก์ชันที่สะดวกสบายนะครับ แล้วก็เป็นฟังก์ชันที่เป็นการวิเคราะห์เชิงลึกของทาง SolarEdge นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของReport นะครับ อันนี้จะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับทั้ง ทาง ลูกค้าทาง EPC แล้วก็ทางทีม O&M นะครับ ก็หน้านี้เนี่ย report เราสามารถทำอะไรได้บ้าง ก็ อย่างแรกเลยคือสามารถ ทำ report ค่าพลังงานที่ระบบโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยผลิตได้นะครับ ก็อันนี้สามารถสร้างออกมาได้ โดยเป็นระบบ automatic ก็คือ แค่กดแล้วมันระบบก็จะ generate report ออกมาให้เราเลยนะครับ ง่ายมากๆ แล้วก็ ถัดมาข้อ2เนี่ยก็คือ สามารถ ทำ report ของ site status ก็คือสถานะของอุปกรณ์ในระบบนะครับ ก็คือ ถ้าเราอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับระบบบ้างนะครับ ก็สามารถ generate report ตัวนี้ออกมาได้นะครับ แล้วก็ข้อ 3 ถัดมาจะเป็นเรื่องของ site commissioning นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็น ระบบที่แตกต่างกับทาง ของเจ้าอื่นอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตัว site commissioning ของทาง SolarEdge เนี่ย ของทางเราเนี่ยจะ generate report ออกมาจะบอก serial number ของตัว optimizer ว่า บนหลังคาเรามี optimizer serial number อะไรบ้าง ต่อกันตำแหน่งไหนบ้างนะครับ ว่า string นี้มี optimizer serial นี้นะครับ ต่อกับตัว inverter เข้า input ที่ 1 input ที่ 2 ของ inverter ตัวไหนอยู่นะครับ ก็จะ สามารถ generate report ได้จากตัว site commissioning เลยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายสำหรับหน้า report เนี่ย อันนี้เป็นไฮไลท์อีกไฮไลท์หนึ่งเลยก็คือตัว module mismatch analysis นะครับ ถ้าทาง คุณลูกค้าฟัง Webinar ของเราเมื่อ อาทิตย์ก่อนนะครับ เราก็จะรู้ว่าไอ้ตัว mismatch เนี่ยมันเกิดขึ้นกับแผงโซลาร์เซลล์ทุกแผงนะครับ หนึ่งก็คือ แผงทุกรุ่น แผงทุกรุ่นแล้วกัน สมมุติว่าเราซื้อแผงรุ่นเดียวกันมานะครับ จากโรงงานเดียวกันยี่ห้อเดียวกัน แผงที่มาถึงมือเราจริงๆเนี่ยกำลังผลิตจะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะเขียนอยู่ในสเปคแผงอยู่แล้วก็คือ มันจะมี ค่าความต่างอยู่ตั้งแต่ 0 ถึง 5 วัตต์ หรือบางเจ้าอาจจะเป็น 0 ถึง 5%นะครับ ก็อันนี้จะเป็น สิ่งแรกและ mismatch อันแรกก็คือแผงแต่ละแผง มาถึงมือเรา power มันไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็พอเราทำงานสมมุติว่าเราใช้กับ string inverter เนี่ย ตัวฟังก์ชัน MPPT ในแต่ละ string เนี่ยก็จะไปดู จุด MPPT ของแผงที่วัตต์น้อยสุดนะครับ แล้วก็แผงอื่นๆในระบบเนี่ยก็จะทำงานที่จุด MPPT นั้นนะฮะทำให้ระบบเนี่ย ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ นะครับ ส่วนของทาง SolarEdge ระบบของเรามี PowerOptimizer เราก็จะไม่มีปัญหาว่า แผงแต่ละแผง power ไม่เท่ากัน แล้วเราจะได้ power ไม่เท่ากัน อันนี้คือเราไม่มีปัญหา เพราะว่าเราเป็น MPPT รายแผงนะครับ ก็คือ แต่ละแผงจะทำงานที่ MPPT ที่จุดสูงสุดของตัวมันเองนะครับ กลับมาถึงไอ้ตัว module mismatch analysis นี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการโชว์ว่าแผงแต่ละแผงบนหลังคาเนี่ยมีค่าความต่างในด้านกำลังผลิตอยู่เท่าไหร่นะครับ เราก็จะเห็นเลยถ้า generate ออกมาเนี่ยก็จะเห็นว่า บางแผงอาจจะผลิตได้ดีกว่าแผงอื่น 5% หรือว่าอาจจะเกิน 5% นะครับ แล้วก็ตัวนี้ มันจะเห็นผลเพิ่มมากขึ้นเมื่อเราติดตั้งระบบ เวลามันผ่านไปนะครับ เพราะว่าแต่ละแผงเนี่ยมันมีค่าความเสื่อมสภาพอยู่ บางเจ้าในปีแรกอาจจะลด 1 หรือ 2% หรือ 3% นะครับแล้วปีถัดๆไปอาจจะ 0.5 หรือ 0.7% นะฮะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยคือแต่ละแผงมัน มีความเสื่อมไม่เท่ากันนะครับ แล้วทีนี้ใน string ของเราเนี่ยสมมุติเป็น string inverter เนี่ย พอความเสื่อมไม่เท่ากัน มันก็จะกลายเป็นว่า MPPT เนี่ยจะไปจับของแผงที่ความเสื่อมสูงสุด ที่วัตต์น้อยสุดเมื่อเวลาผ่านไปนะครับทำให้ค่าความต่างในด้านmismatch เนี่ยมันยิ่งเพิ่มมากขึ้น เมื่อจำนวนปีที่เราติดตั้งระบบไปมันมากขึ้นนะครับ โอเค อ่ะแล้วก็ถัดมา จากหน้า report ก็จะเป็น หน้า alert นะครับ หน้า alert เนี่ยก็จะ แสดงสถานะต่างๆของไซต์งานของเรานะครับ ก็ มีตั้งแต่ สมมุติว่า Optimizer ไม่คุยกับ Inverter หรือว่า มันอาจจะมีปัญหาเรื่องสายไฟขาดหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ อันนี้ก็จะมาโชว์อยู่ในหน้า alert นะครับ มีการแจ้งเตือนไปที่ทางลูกค้านะครับ อันนี้เนี่ยก็จะ ในหน้า alert เนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นได้ก็คือ ระบบเรามีปัญหาอะไรอยู่นะครับ มีปัญหาที่อุปกรณ์ไหน serial number อะไรนะครับตำแหน่งอยู่ตรงไหน ทีนี้ ในระบบเนี่ยก็จะบอกวิธีแก้เบื้องต้นมานะครับ ก็สามารถไปทำตาม แล้วก็ถ้ามันแก้ไม่ได้จริงๆ ก็ สามารถติดต่อเข้ามาทางทีม Service ของ SolarEdge ได้นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้มาถึงหน้าสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับตัวระบบ Monitoring นะฮะ หน้านี้เนี่ยก็จะเป็นหน้า Admin นะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือ เป็นการจัดการข้อมูลพื้นฐานของไซต์งานของเรานะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นการ ใส่พวกข้อมูลตำแหน่งที่ติดตั้งของไซต์อย่างเช่นใส่ latitude longitude ใส่บ้านเลขที่ของไซต์เข้าไปนะครับ ก็เป็นการให้ข้อมูลกำลังผลิตรวมว่าเป็นกี่กิโลวัตต์กี่เมกะวัตต์ ก็รวมไปถึงข้อมูลของผู้ติดตั้งนะครับ ว่าผู้ติดตั้งของไซต์เนี่ยเป็นใคร แล้วก็ถัดมาเนี่ยจะเป็นการจำกัดสิทธิการเข้าถึงข้อมูลนะครับ ของผู้ติดตั้ง แล้วก็ ของอาจจะเป็นโอเปอเรเตอร์ที่ไซต์นะครับ แล้วก็ อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการตั้งค่าอัตราค่าไฟฟ้า อันนี้เอาไว้คำนวณว่าระบบเราเนี่ยผลิตไฟไปแล้วเท่าไหร่นะฮะ ก็จะมาอยู่ที่หน้า Admin หน้านี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของ ระบบ Monitoring ของทาง SolarEdge นะครับ ก็ถ้าทาง ลูกค้ามีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถถามเข้ามาได้นะครับหรือว่าถ้าอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเดี๋ยว ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่ EDGE Academy เหมือนกันนะครับ ก็ก่อนจะจบใน part ของผมวันนี้ก็จะขอฝาก Contact กับ SolarEdgeThailand ไว้นะครับ ก็วิธีการติดต่อของเราช่องทางก็จะมี 1 คือเข้าไปที่เว็บไซต์ของ SolarEdgeThailand นะครับ www.solaredge.co.th นะครับ แล้วก็ ในส่วนที่ 2 อันนี้ จะเป็นการติดต่อผ่านทางแอปพลิเคชัน Line Official นะครับ ก็ @SolarEdgeThailand หรือว่า สแกน QR code นะครับ ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะฮะ ก็นอกจากนั้นก็จะมีตัวสำหรับ ติดต่อลูกค้าปัจจุบันนะครับสำหรับติดต่อทาง service ของ SolarEdge นะครับ ก็จะสามารถโทรเบอร์ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนะครับ เบอร์ 1800 0123 69 นะครับ เบอร์นี้โทรฟรีนะครับ ก็กดโทรเข้ามาก็จะ เป็นการต่อสายตรงคุยกับทางทีม service ของ SolarEdgeThailand นะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะยังผมก็จะขอ แนะนำนิดนึงว่าสามารถติดต่อทีม service ผ่านตัว Line Official ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือ ไปคลิกตรงติดต่อฝ่าย service ได้อันนี้เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยตัวเองไม่อยากรอ Webinar จาก SolarEdge แล้วนะครับ ก็อันนี้เราก็สามารถเข้าไปที่ตัว EDGE Academy ได้นะครับ ก็ใน ตัว Academy เนี่ยก็จะมี online training course นะครับ ก็คือ คอร์สเรียนออนไลน์สำหรับเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบ SolarEdge เราก็จะรู้ว่าระบบมันทำงานยังไงมีอะไรอยู่บ้างนะครับ ก็รวมไปถึง สำหรับ ตัวฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในอนาคตก็สามารถดูได้ผ่าน ตัว EDGE Academy นี้เหมือนกันนะครับ โอเค ก็ถ้าอย่างนั้นทาง part ของผมนะครับ ก็จะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ